สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยู่กับคุณกลางสถานการณ์ร้อนแรงที่สุดบนแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว ใช่ครับ ที่นี่ตอนนี้กองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันชัด ไทยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ที่บ้านหนองจาน มวลชนกว่า สองร้อย ชีวิต ทั้งพ่อค้าแม่ค้าและสื่อมวลชน รวมตัวกัน แสดงพลัง ปกป้องอธิปไตยไทย ส่วนฝั่งกัมพูชาก็ไม่เบา ส่งมวลชนเข้ามาสมทบในพื้นที่ตรงข้าม เรียกว่าบรรยากาศตึงเปรี๊ยะ อีกจุดที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ฝ่ายไทยส่งกองร้อยควบคุมฝูงชนเข้าไปประจำ พร้อมหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด สี่ ชุด รถถากถางหุ้มเกราะ ดี ห้า เข้าปฏิบัติการกวาดล้างระเบิดตกค้าง เคลียร์พื้นที่ปลอดภัยกว่า สามหมื่นแปดพัน ตารางเมตร คณะผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศ ไอ โอ ที ก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง รับฟังข้อมูลจากกองทัพภาคที่หนึ่ง ว่าไทยทำทุกอย่างภายใต้กฎหมายและหลักสากล ชัดเจนว่าพื้นที่ที่ปฏิบัติการคือแผ่นดินไทย ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ แม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทวรยศเหลืองสุวรรณลงพื้นที่เอง ติดตามสถานการณ์ทุกฝีก้าว ย้ำชัด หากถึงเวลาได้เปรียบ ไทยจะดำเนินการเด็ดขาด ตอนนี้ทั้งกองทัพบูรพาฝ่ายปกครอง และคอฟอยังคุมเข้มสถานการณ์ไว้ได้ ไม่มีการปะทะ แต่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เราพร้อม คุณผู้ชมครับ สถานการณ์นี้จะจบลงแบบไหน ใครได้เปรียบ ใครถอยก่อน ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลย เพราะที่นี่คือ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ